สวัสดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปดูต้นมะยมที่ครับที่เราปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ต้นนี้นะครับจากล่อแร่ล่อแร่นะครับ จะไม่โตนะครับ ก็ผลสุดท้ายก็อัดฮอร์โมนไข่เข้าไปนะครับ ก็โตขึ้นมาจนได้นะครับ แล้วก็ออกลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ได้กินลูกแล้วนะครับ อ่ะเด็ดกินเลยครับ คุณผ่องพันธ์ครับ
ต้นเล็กจริงอ่ะ
ลูกค่อนข้างที่จะ
เล็กจริงอ่ะ
รสชาติดีนะครับ ไม่ไม่เปรี้ยวมากครับกำลังดีเลยนะ เตี้ยจริงครับดูจากความสูงแล้วนะฮะ นี่ฮะ
เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวมาก
ไม่เปรี้ยวมากครับ รสชาติดีนะ เนี่ยครับมันมีลูกอ่ะเดี๋ยวผมเด็ดลูกนี้ให้กินเนี่ยนี่ลูกลูกล่างเนี่ยเนี่ยเอาไปนะ เห็นไหมฮะ รสชาติดี อืม ไม่เปรี้ยวมากนะครับ มะยมที่ ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็งามแล้วนะครับ ได้กินลูกแล้ว โอเคครับ